ทุกครั้งเวลาใส่สายพาน ผมจะใส่แบบนี้ครับ แล้วค่อยใส่ข้างหน้า เมื่อเวลาเราใส่ชามหน้าเข้าไป เราต้องมาบีบหรือกดสายพานตรงนี้ เพื่อที่จะให้เฟืองใส่เข้าไปได้ใช่ไหมครับทำให้บางครั้งเฟืองเข้าไปได้ลึกเพียงพอหรือไม่อย่างนี้นะครับ พอดีผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆหรือท่านเจ้าของรถนะครับ โดยการใส่สายพานด้านหน้าก่อนครับ ใส่เข้าไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับ
ทำให้เฟืองเหลือพอดี
เพราะสายพานด้านหน้าหย่อน เมื่อใส่เฟืองสตาร์ทเท้าเข้าไปทำให้เข้าได้จนสุดครับ เสร็จแล้วถึงจะมาใส่ชุดคาร์ดครับ โดยบีบ แบบนี้ครับ ใส่ง่ายเหมือนกันครับ แล้วรู้สึกสบายใจว่าชุดชามหน้าเข้าแนบสนิท คลิปดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์และกดแชร์ เพื่อไปให้ถึงเพื่อนๆ หรือท่านเจ้าของรถที่ยังไม่ได้ใส่สายพานในวิธีนี้ครับ ช่างอั๋นเซอร์วิสอำนาจเจริญครับ สวัสดีครับ